ตอนที่ 63 เปลี่ยนตัว สามารถรับหมื่นภูผาทลายน่านน้ำด้วยมือเปล่าได้โดยที่ไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยความแข็งแกร่งที่เหมาฉางเฟิงแสดงออกมาทำให้ทุกคนต้องตะลึง ต้องรู้ก่อนว่านี่คือไพ่ลับของเซินถูกูแม้แต่นักสู้ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ 9 ชั้นกลางก็ยังไม่กล้าที่จะต้านทานมันตรงๆ หรือว่าความแข็งแกร่งของเหมาฉางเฟิงนั้นเทียบเท่าได้กับนักสู้ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ 9 ชั้นปลายหรือสูงสุดแล้ว นี่คือหลานชายชยะของข้าจริงๆหรือเหมายี่มองไปที่เหมาฉางเฟิงด้วยความตะลึงเขาถึงกับสงสัยว่านี่อาจจะไม่ใช่เหมาฉางเฟิงแต่เป็นคนอื่นที่ปลอมตัวเป็นเหมาฉางเฟิงแทน อย่างไรก็ตามเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเหมาฉางเฟิงยังไม่สามารถบ่มเพาะพลังได้เลยแต่เวลาสั้นๆไม่ถึงเดือนเขากลับแข็งแกร่งขึ้นได้ยังไงต่อให้ทานยาระดับเซียนเข้าไปก็ยังไม่เปลี่ยนไปขนาดนี้เลย เหมาฉางเทียนเองก็ถูกความแข็งแกร่งของญาติที่ไม่เคยเห็นอยู่ในสายตาทำเอาตกตะลึงไปเช่นกันเขาแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองเลยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เหมาฉางเฟิงจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเห็นอูโม่เป็นคู่แข่งมาโดยตลอดแต่กลับคาดไม่ถึงเลยว่าเหมาฉางเฟิงที่ไม่เคยอยู่ในสายตาจู่ๆจะลุกขึ้นมาแสดงความแข็งแกร่งของตัวเองและยังเป็นความแข็งแกร่งที่เข้าขั้นน่ากลัวอีกด้วย จนถึงตอนนี้เขาได้ค้นพบว่าเหมาฉางเฟิงที่ตัวเองไม่เคยสนใจมาโดยตลอดกลับน่ากลัวยิ่งกว่าอูโม่หลายเท่า แข็งแกร่งเกินไป ความแข็งแกร่งของเหมาฉางเฟิงไม่ว่าใครก็ไม่อาจมองข้ามได้ ฉินเหลียนและซุนจ้งเหยียนพากันตื่นเต้นขึ้นมาอัจฉริยะคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะแบบนี้อยู่ในเมืองทะเลทรายด้วยเมื่อ10 กว่าปีก่อนเคยมีอัจฉริยะเช่นนี้ปรากฏตัวขึ้นที่เมืองทะเลทรายพรสวรรค์ที่ชายคนนั้นแสดงออกมาเทียบได้กับเหมาฉางเฟิงหรือแม้กระทั่งสูงกว่าด้วยซ้ำซึ่งสำนักคังเฉียงที่เหมาฉางเฟิงอยู่ณ ตอนนี้ก็คือสำนักที่อัจฉริยะผู้นั้นก่อตั้งขึ้น เด็กนี่ตระกูลเซินถูต้องการตัวเขาเซินถูป้าประกาศออกมา โจยี่ที่เชื่อฟังเซินถูป้ามาโดยตลอดกลับแสดงท่าทีคัดค้านเป็นครั้งแรกเขาแย้งขึ้นมาอย่างไม่ลังเลไม่ได้พี่ใหญ่เซินถูเด็กนี่ควรเป็นของตระกูลโจ ไม่อัจฉริยะแบบนี้ตระกูลลัวของเราสิถึงจะเหมาะสมกับเขาแม้ว่าจะเป็นเพียงสตรีที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่มแต่ลัวซาก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้ ทุกคนอย่าทะเลาะกัน ในความเห็นของข้า เขาเหมาะกับตระกูลเซียวของเรามากที่สุด เฮลิปเฮลิป ในขณะนั้นนักสู้ขอบเขตว่าส่วนทั้งหมดต่างก็ถกเถียงกันเพื่อแย่งตัวเหมาฉางเฟิง ปกติแล้วโจยี่และคนอื่นๆจะเชื่อฟังเซินถูป้าแต่ตอนนี้ไม่มีสักคนที่สนใจความคิดของเซินถูป้าเลย เมื่อเห็นพวกเซินถูป้าถกเถียงกันอย่างดุเดือดโจซุนก็พูดขึ้นมาเบาๆว่าข้าคิดว่าอัจฉริยะแบบนี้สมควรจะถูกอบรมเลี้ยงดูโดยสำนักที่มีดาวจะได้กระตุ้นศักยภาพของเขาให้เพิ่มมากขึ้น เมื่อได้ยินแบบนั้นหลายคนที่กำลังเถียงกับเซินถูป้าอยู่ก็หยุดและหันไปมองโจซุนแล้วพูดขึ้นมาเป็นเสียงเดียวกันหุบปาก โจซุนย่นคอแล้วยิ้มแห้งๆออกมาแค่ก็ข้าแค่ล้อเล่น พวกท่านว่ากันต่อเถอะ ช่างเถอะข้าจะไม่เถียงกับพวกเจ้าแล้วให้เด็กนั่นเป็นคนเลือกเองเซินถูป้าคิ้วขมวดแล้วพูดขึ้นมา โจยี่เฉินยี่ลัวซาเสี่ยวจ้านเทียนและเหลยลี่เฟิงหันมามองหน้ากันก่อนจะพยักหน้า ดี แม้ว่าตระกูลเซินถูจะมีอำนาจมากกว่าตระกูลโจและตระกูลอื่นๆ แต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่มีโอกาสตราบใดที่พวกเขายื่นข้อเสนอดีๆออกมาแม้แต่เซินถูป้าก็อาจจะสู้พวกเขาไม่ได้ พวกเขาตัดสินใจไว้แล้วว่าไม่ว่าต้องทุ่มเท่าไหร่พวกเขาก็ต้องแย่งตัวเหมาฉางเฟิงไปให้ได้